หากใครที่ต้องการซื้อขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ต้องที่นี่เลย ไอ ดี FIFA โฟร์ SHOP By OAT บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ มีทั้ง M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการโอน M อีกด้วย ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผมโอเคครับผมวันนี้นะครับมาอยู่กันในกิจกรรมใหม่นะครับ The ICON FEVER นะครับกิจนี้เป็นกิจที่มาพร้อมกับ ICON ใหม่แล้วก็ ที เอส นะครับจริงก็มานานแล้วแหละพูดทำไมวะนะกิจนี้ก็เป็นการเอาของรางวัลออกนะครับอย่างละหนึ่งอันเนาะนะครับก็เราจะเอาเป็น top สามสิบนี้ออกแล้วกันเพราะ หนึ่งร้อยสี่บวกห้านี่น่าจะได้ลุ้นตัวแพงมากกว่านะ top สามสิบออกนะครับ แล้วก็ใบหนึ่งร้อยสี่นี้ออกนะร้อยสี่ลุ้น ICON เอาใบ ICON ดีกว่านะเผื่อได้พวกคุณลงคุณลิดอะไรก็ว่าไปถ้าได้มานี่ก็รวยเลยนะครับก็ของรางวัลผู้จัดการก็ หกพัน ก็จะได้เก้าเจ็ด หกถึงแปดนะก็ถึงหมื่นนี้จะได้ เอ็ม ซี top ห้าสิบบวกแปดกันเลยทีเดียวนะถือว่าแต่ได้ลุ้นเยอะอยู่นะตัวละแสน up แน่นอนดูทรงนะครับแลกไปสัก หกพัน ตรงกันไปเดี๋ยวเสกค่อยว่ากันไปโอเคนะครับมาใบนี้เนี่ยเก้าเจ็ดกับเก้าสองนี่ก็จริงๆมันก็ถ้าแต่มันน้อยเกินนะเก้าสองมันน่าจะสักเก้าสี่นะมันน้อยไปแต่ก็ได้อยู่แล้วถ้าลุ้นได้ก็ดีเดี๋ยวแลกเศษแม่งเลยปะแลกเศษมาเลยกดยี่สิบไปลอง test ระบบก่อนไงทีละยี่สิบ <laughs> ทีแรกว่าจะไม่แลกเลยนะโอ้ได้แต่ตังค์ยี่สิบแรกได้พัน M แทนว่ะเฮ้ยแจ็คพอตไม่แตกเลยพัน M ยี่สิบสองครั้งแม่งไม่มีแจ็คพอตเลยวะเอาไปยี่สิบเรื่อยๆนะเฮ้ยฮัลโหลเฮ้ย refresh แป๊บเฮีย bug เปล่าวะโอเคร้อยสี่มาแล้วใบหนึ่งเฮ้ยเราไปเอาของแพงจัดมันก็เลยไม่ค่อยออกเฮ้ยเก้าหกบวกแปดเฮ้ยอันนี้นี่ว่าใช่ป่ะเฮ้ยเก้าหกบวกแปดเฮ้ยได้อยู่นะไม่เกี่ยวจากแถบซ้ายเลยเอามาสิบสองใบแล้วก็ร้อยหกมามันจะได้สักกี่กี่กี่แจ็คพอตวะต้องลองดูนะโอ้มันไม่ออกเลยเว้ยนี่มันไปจะสองร้อยเนี่ยไอ้เก้าแปดเก้าสามไม่ออกยากมากดูตรงได้สักสองแจ็คพอตถ้ามั่งดูตรงเนี่ยดูจากการกดตอนนี้แล้วนะเก้าแปดมาละเก้าสามจะออกมาตอนไหนเนี่ย โอเคมาแล้วครับประมาณ กดไปสามพันน่าจะได้สองรอบอ่าแจ็คพอตได้สองรอบมั้งถ้าเติมแค่หกพันนะสองรอบก็โอเค ดูทรงอาจจะมาสักสองรอบ ยี่สิบสองทับห้าสิบ ทับสามสิบแม่งไม่ค่อยได้อะไรหรอก เปิดไปก็ไม่ได้ตัวแพงเอาแบบร้อยสี่บวกห้าดีกว่า เฮ้ยจะครบป่าวะเนี่ยที่ผ่านละดูจากเหรียญมันจะพอป่าวะเนี่ย ร้อยหกมาละ สักสองรอบอะ ถึงป่าวะเฮียกลัวหมดก่อน เอาร้อยสี่มาละเนี่ยเก้าแปดไกเนี่ยอีกสองร้อยเหรียญ มันจะพอป่าวะสักสองรอบกำลังดีไปแต่ถ้ามันจะหมด มันจะไม่พอมันจะไม่ไหว โอ้ที่ผ่านละ เก้าแปด เฮ้ยมันไม่มาจริงเว้ย ไม่ได้นะรอบเดียวไม่ได้นะเฮ้ยหกพันอะ เฮ้ย จะหมดแล้วนะ เก้าแปดก็ได้หรือเก้าสามก็ได้ เฮ้ยไม่มาว่ะเฮ้ย รอบเดียวจริงเหรอวะถามจริง อ๋อ รอบเดียวจริงอะ พี่ เก้าแปดได้ใบเดียวจริงเหรอ หกพัน ยี่สิบสุดท้ายแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ย เออโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคเก้าแปดมาได้อยู่แม่งเอ้ยเก้าสามใบเดียวเอง โอเคโอเคเออได้ได้ได้ถือว่าได้เก้าแปดใบหนึ่ง ได้อยู่ได้อยู่เหลือเก้าสามอีกใบหนึ่งมันก็ยากอยู่ใบนี้มันบวกแปดด้วยไงแต่เก้าแปดนี่มันก็พอใช้ได้แล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวไปดูในเกมนะครับว่าได้อะไรกันบ้างนะไปดูกันไป โอเคครับรับการ์ดกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดการ์ดตังกันว่าได้เท่าไหร่นะ ไป อันนี้ได้หมื่นสี่เลยวะ หมื่นหนึ่งเฮ้ยการ์ดตังมันก็ดูเยอะเหมือนกันนะ ห้าพัน สี่พัน นี้ไม่นับ สามพัน พันห้า หกร้อยแล้วก็แปดร้อยครับประมาณนี้นะ top ห้าสิบนะครับ เจ็ดใบกันเลยทีเดียวเชียว ไปเลยเจ็ดใบ กดไป ภูไฟเข้าไปนี่คือรวยเลยนะโอ้ไม่ใช่ว่ะ เมสซี่แฮร์รี่เคนโอ้ ประมาณนี้แล้วกันเจ็ดใบ top ห้าสิบ อ่าใช่ เฮ้ย บวกสี่คาสันครับโอ้โหมูลค่า สามพันแปดร้อย มันย้ายมูลค่ามาอยู่ทางนี้แหละจริงๆตรงนี้จะเป็นตังวิ่งมาแต่เออเอาไว้งี้ก็ดีนะจะได้เห็นชัดๆหน่อยใช่ปะล่ะ ร้อยสี่สองใบ ปะ เฮ้ย ที เอส เหมือนกันวะ โมเดสเต้โอ้ไอตัวนี้ โมเดสเต้กับปาเกต้า ICON ร้อยหกว่ะทีละใบไปเผื่อได้กุลิตน่าจะยากกว่าไปนี้ร้อยหก ร้อยหก ICON ร้อยหก ร้อยเก้าแต่เอ้ยปูโย ไปใบเนี่ยเอารุดฟานมานี่สักสี่หมื่นรุดฟานมาก็คุ้มนะจริง โอ้โหโซเคมเบลตรงตัวเลยประมาณนี้ ร้อยแปด ICON กับยี่สิบสอง ที เอส ไปรุดฟานแลนกิ๊กราคากำลังแพงอยู่ในช่วงนี้หมื่นกว่าล้านได้อยู่ ปีเตอร์เช็ค พันสามร้อยแปด เก้าหกบวกแปดจะได้ตัวอะไรวะ เอาพุไฟข้างในนะไป มา โอ้เฮีย ซูเล่ ซูเล่บิวอีสามพันเก้าใบนี้กูว่าแล้วต้องตรงประมาณนี้ เก้าแปดสองใบ วัยรุ่น ใบแรกไปก่อน ตัวพุเข้าไปข้างในยังไม่มีเลยเฮ้ยพุไฟเฮ้ย เออมาแล้ว วี ดี อาร์ เม็กซิโก ใครวะชิชาริโต้ปะ ชิชาริโต้หมื่นหกครับผมมาแล้วตัวแรก ต้องดีใจปะใบเนี้ย โอ้ตรงตัวซะเลย ต้องดีใจไหมชิชาริโต้ มาอีกใบหนึ่ง ไป มา ภูไฟนะเฮ้ย ปีอะไรวะบราซิล ซี ดี เอ็ม ยู พี แฟร์นันดินโญ่ที่ร้อยสิบเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยอุ้ยฟาบินโญ่ไปหมื่นเก้า อุ้ยได้อยู่ ได้อยู่นะ กูตะโกนเสียงดังไม่ได้ เฮ้ยได้อยู่นะฟาบินโญ่ได้อยู่นะ เฮ้ยโอเค ยู พี บวกแปดครับฟาบินโญ่ร้อยสิบสี่ เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง เก้าสามห้าถึงแปด กดไปนิ่มๆพุไฟเข้าไปนะอย่าหยุดหน้านี้นะ โอเค เฮ้ยพุไฟด้วย เอฟ เอ ฮอลแลนด์ ซี เอ็ม ยู เอ้าคุณเป็นโลโก้ ยู พี ได้ไง วันนั้นนุ่มบวกเจ็ดโอ้โห บวกแปดมา คือข้างๆเป็น เอฟ เอ แต่โลโก้เป็น ยู พี ที่กูงงจัดเลย หรือว่านั่น อ๋อโลโก้ เอฟ เอ ไม่ขึ้นเนาะ อุ้ยไวนุ่มสองหมื่นเฮ้ยพอได้อยู่นะโอ้หน้าบวกแปดว่ะบวกแปดนี่ขายนอกได้เลยนะเนี่ยตัวเนี้ย เก้าสองบวกแปดครับสามถึงแปด อย่าอย่าหยุดหน้านี้นะเฮียกูแบบ หยุดหน้านี้นี่แบบ น็อกเลยนะจริง อย่าหยุดหน้านี้นะขอร้อง โอเค โอเคเข้าไปลุ้นหน่อยเฮ้ย ไอ้ ไอ้วะ กองหน้าอาเซอร์ไอ้โลโก้ เอฟ เอ แก บวกแปดไหม โอ้ยโอ้โหได้อยู่นะเอายาเบอร์ คือแบบยี่สิบสอง เอช อาร์ มาแล้วเว้ยแต่แบบมันประเทศตรงนี้มันก็ ได้ไหมเอายาเบอร์ก็โอเคไหม โลโก้ไม่ขึ้นอย่างเงี้ย ปักโลโก้ เอฟ เอ เงี้ยเนี่ยโลโก้มันขึ้นช้าไง โดยรวมก็ถือโอเคนะมาใบนี้ครับ เก้าเจ็ดหกถึงแปดครับ ใบนี้ขอรวยๆอย่าหยุดอยู่แค่หน้านี้นะผู้ไฟด้วย ขอเยอะไปไหมแต่มาเหอะขอร้อง เก้าเจ็ดด้วยเนี่ย โอ้โหเฮียเกิน คือแบบ บวกแปดก็ได้นะถามจริง โอ้โห โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปสรุปราคากันนะว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับไปดูกันปะ โอเคครับผมคิดราคานักเตะกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเปิดได้คร่าวๆประมาณนี้เลยนะฟาบินโญ่ก็ขายได้นะแพงนะครับแปดหมื่นนะครับถือว่าได้อยู่ฟาบินโญ่ ยู พี นะ เอายาเบอร์นี่ก็ยี่สิบสอง เอช อาร์ หน้าหน้าตัวอื่นมากเลยนะถ้าตัวอื่นอาจจะคุ้มกว่านี้มิลิโต้อะไรพวกเนี้ย ไม่ใช่คัมโปสอะไรพวกนั้นนะได้อยู่นะ นะนักเตะคร่าวๆประมาณนี้ครับได้มาทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านครับผมนะประมาณแสนแปดนะครับ นักเตะนะเติม หกพัน เนาะ แล้วก็ตังค์หักลบจากที่มีอยู่ได้อีกประมาณ สี่หมื่น ล้านนะครับ รวมๆทั้งตังค์ทั้งนักเตะรวมกันได้มาทั้งหมดนะครับ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านครับผมนะ ก็ มันไม่ถือว่าคุ้มมากแต่ก็ก็โอเคอะโดยรวมมันก็โอเคอะนะนักเตะก็ ตัวนี้ก็ไวนันดุมก็ขายได้นะถ้าไวนันดุมบวกแปดนี่เอาเรื่องเลยนะ มาบวกแปดนี่หกหมื่นนี่นั่นนอกได้เลยนะราคา เอ็ม มันไม่แพงไง มันนอกได้ราคามันถูกด้วย เนาะ เอายาเบอร์ฟาบินโยก็พอใช้ได้นะก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะฝากกดกันด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายครับ
Upside down.